สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาพบกับเซลล์สีอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์สีมาพร้อมกับนี่เลย รถเก๋ง mitsubishi แอททาสีขาวมุกนะคะ ปี 2020 ตัวนี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวเซลล์พาไปดูรอบคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ เดี๋ยวเซลล์สีจะพาไปดู ด้านหลังของรถกันนะคะ ว่าจะมีพื้นที่ให้เราจัดเก็บสิ่งของได้มากแค่ไหนนะคะ สำหรับ mitsubishi แอททาคันนี้นะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยในการเก็บสัมภาระสิ่งของ ไม่ว่าเผื่อคุณลูกค้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ หรือคุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยจะมีกระเป๋าหลายใบ อย่างเช่นเซลล์เนี่ยมีกระเป๋าค่อนข้างจะหลายใบนะคะ ก็จะมีพื้นที่จัดเก็บได้มากมายเลยนะคะ ไอตัวเนี้ยตรงต่อความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเจ้า mitsubishi แอททาสีขาวมุกคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,400 บาท แล้วตอนนี้นะคะสำหรับรถเก๋งนะสาวกรถเก๋งเรามีโปรช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือนเดือนละ 1,000 บาทนะลูกค้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหน คอยติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ